หกสิบ เนี่ย เจ็ดสิบ โอเคไม่ใช่เลยนะ รูบี้บอกว่า จะกดประมาณ ห้าสิบที แล้วนึกไหมนึก นางมีห้านางมีสามคนตูก็ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบทีจนกว่าจะได้นางเสีย โอ้โห ไป น่าจะพูดแค่ยี่สิบหรือไม่สิบที
นอนลง
와일드 헌트야.
นอนลง ก็ได้เอาหัวอาหารใส่ไป ไปนอนลง รวยรวยให้รวยขาดรวยเป็นล้นฟ้าไม่ไทย
โอ้ย
ทางเดินทางยาง นี่เล็กอาบน้ำให้ กำไรกับมันนี่เลยนะเล็ก
ครับ
นี่ เงินตายายคิดให้แล้ว
와일드 헌트야.
โอเค
เหี้ย มันจะขยับเลย
โอ้
แทบไม่ได้ทำ damage
หลุมศพไม่รู้ว่าทำอะไรได้
กูคิดว่าไม่จริงๆอ่ะรู้สึกความรู้สึกกูอ่ะยิ่งยิ่งสูงจะยิ่ง damage แรงขึ้นไอ้เหี้ย รู้สึกตีแรงขึ้นเยอะเลยนะมึง
ก็ชเล็กมีโล่แล้วก็ยังตีแรงอยู่ก็เลยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ขนาดกูมีโล่แล้วนะ มึงตีกูแรงเลยเหี้ย
แรง
มึงดูดิตีตีเท่าเดิมเลยอ่ะแบบตีตอนเหมือนกูไม่มีโล่เลยอ่ะ โคตรยื้อชีวิตเลยอ่ะ
จริง
อิ๊ว ใจ
พี่เขาแรงจริง
เฮียเขาเถื่อนจริง ต่อเลย อย่างอื่นต่อ
ได้เอาอะไร โอ้โหเร็วจัง
เด็กสงสารมันมากดีเลิกไปอาบน้ำให้กำไรหน่อยไปเลิกไป มันดูมันมอมนะ ไปเลิกเล่นทั้งหน่อย เล่นเลย ไอ้เนี่ยกำไรมันนี่
ครับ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 
โอเค
ว่าครับ
หมอ
เอาไอ้นั่นน่ะล้างขวดมันน่ะเราจะจะจะขวดมันนะ
หมอไป
เลย ซักขวดให้มันดีๆ มันเรียนกับไปจับมันอาบน้ำน้ำรถกูกันเลย
เอาพี่ก่อนนะ
วันเสาร์เอาที่นี่ไปตัดผม เนี่ย ยัง ควรไม่ได้เจ็บขา
อัน
คืออะไร
ทำไมมันอย่างนี้ คุณกันหรือเยอะจัง
<laughs> อยากไหม <laughs> อยากได้ซีหนึ่งไหม อะไรประมาณนั้น
ต้องดู ซี หนึ่งก่อน หรือจะเอาข้างๆ ข้างๆก็น่าสน แต่ไม่ถนัดอะ ลองแล้วไม่ถนัด
ต่อไปสเกิร์กเว้ย ธาตุน้ำแข็งดาบใหญ่รอได้รอ
เวลาเท่าไหร่นะ
อ่า เวลาหมายถึง ใช้เวลากี่วันน่ะเหรอ
ใช่
อีสเกิร์กจะมา นี่แผ่นอะไรนะห้าจุดสี่ใช่ไหม สี่สองสามเดือนได้
ยาวเป็นบ้า
เอ่อเวลเกส limit is ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มอะไรเนี่ย ที่นี่แหละว่าแต่ฟูรินะนั่งไหนวะ อ๋อด้านบน ต้องไป แล้วขึ้นไปยังไงเนี่ย
เกี่ยวอันตินางแน่เลย อืม ใช่
อันนี้ที่ของนิวเลยแล้วจะขึ้นไปด้านบนนั้นยังไงวะ นี่ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ควรไป ปีนไม่ได้เยี่ยมเลย ชิราลิถึงบ่อโน อันดับแรกต้องปีนขึ้นไปบนนั้นให้ได้ก่อน
เออไม่คุ้ม ซี หนึ่งไม่คุ้มจัดจัด ถึงจะไม่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่คุ้มก็คือไม่คุ้ม แต่แย่ขนาดนั้นไหมก็ไม่อะเพราะว่าตอนกดอันติปุ๊บจะได้มาประมาณนั้น
ปีนสิมึงปีน
เท่ากับว่า buff <laughs> เท่ากับว่า buff damage ได้แบบทันทีทันใด
ขึ้น
นางจะ buff ดีขึ้น
โอ้โห ปีนยากชะมัดเลย
แต่ก็นะอ่ะจริงๆก็อยากลองอยากหลุด rate อยู่ รอบหน้าจะได้นี่
ไอ้คนที่มันปีนนะมันขยันมากเลยเนาะ
เอา เอาใครลงไปนอนดีอะ
<laughs> ฉีฉีกับตัวแรกเลย
ชีชีหนึ่งลงไปนอนแน่
อยากขึ้นไปที่นางฟูรินะชะมัดแล้วมันขึ้นไปยากยาก นางขึ้นไปได้ไงก่อนอันดับแรก โอ้ กินในกู
อืมยิ่งอยู่ตรงนี้นานยิ่งรู้สึกเหมือนไอ้นี่รถ
เอาที่นี่แหละ ขึ้นไปได้บนไม่ได้ไม่มี ละมุด กับชัดกา
ทางนี้เข้าไปได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> อ้าวแล้วเดม
กดให้ได้นะ ดูจอเองเมม
พูลินะ ready
กดเลย
ยิง รา
อืมว่าละ
มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ
ไม่มีอยู่ในตู้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ย เอาละ มาเต็มต่อเลย
อีกห้าสิบ
อยู่ เอาละ
ทอง สวัสดีอ้าวเรียบร้อย
อ้าว เฉย โน กูไม่น่าไอ้พวกที่นั่นไปฆ่าทิ้งเลย เออ หนักกว่าเดิมอีกไม่ได้ใช้แต่ไม่เป็นไรมีอีกสี่สิบ ไม่เป็นไรจริงเหรอวะ
เอาเลย
กูได้ลุ้นกูได้ลุ้นแสงดาวแล้วเดมเว้ย
อืมเอาเลย
เออ นบ
เออรี่ก็ดีนะเกม
อ่ะ อ่ะฮะ นบ
เอามาเยอะๆเลยสีดาวนั่นแหละ
เออ นบ โอ้ยเยอะจังวะ อ่ะฮะ นบ
โต้จะสุ่มเพิ่มได้กี่ทีแล้วเนี่ย ดูหน่อยซิหนึ่งทีสองทีสามที
สาม เฮ้อ
หนึ่ง สอง
สี่ดาวก็ดีนะ ได้อีกทีหนึ่ง
สามเอามา ไม่แฮะ
เยี่ยมเลย อ่าเถอะ ยังไม่มาสินะ แต่เมื่อกี้สุ่มไปอีกยี่สิบทีใช่ไหม
อืม หมายถึงตอนที่ได้นั่นนะ
ได้ ไอ้ไดยา
ระยะ
ได้ยี่สิบทีแล้วก็ บวกบวกไปหก แปดสิบ
この同点。
ลึกเช่นบ้าเลย
同点につい
ตูจะตายก่อนไหมเนี่ย I have no comment for you whatever เมื่อกี้
อืมอะไร
ไม่มีอะไร
เร็วสิ
อะไรเยอะแยะไอ้
ของเล่นชิ้นใหญ่นี่ไม่เคยสนุกเลยว่ะ ขอรีบเล่นหน่อยได้ไหม
มันว่าเลยนะ
รีบเล่นหน่อยได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดน
จัดการมันจัดการมันดิ
นี่ไง คือ
จัดการมัน
อ้าว
อ้าว
จัดการมัน
ไม่นะ
เว้ยไปเต็มเว้ยไป
โคตรค่าที่จะครูกังฟูอ่ะ
ไอ้คนหัวเลย
นี่ไง คิดว่าการทำแบบนี้แล้วสามารถชนะฉันได้เหรอวะ ไม่มีทาง ชั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวเลย
เจ้าเจ้าเจ้าอืมเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าอืมอืม เชี่ย อืม อืมไอ้ วิ วิ วิ
สภาพเลย
อืม อืม ฮ่า จ้า
แหวกเลย
ไม่นะ
อ้าว
ฉันจะ อยู่อย่างนี้ไม่ได้ อยู่อย่างนี้ไม่ได้ ไม่มีทาง ฉันจะ
ไอตัวลิงกังฟูเนี่ยเหรอวะ
ตัวฉันนะ ไม่มีทาง ล้มอย่างนี้ได้หรอก เพื่อ
มัน
น่ะ
ทำได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ
เร็ว
เป้า อ้าว
หลบได้หมดเลย
อืม
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้สึกเลยสักนิดนะ เข้ามาเลย ตัวของผมน่ะ
เยี่ยม
เข้ามาเลย
คิดไง
เดมเมอร์ซีแฮท
มัน
มีจี
ตัวแล้ว
คิดไงกับ
เอสเหรอ
นั่นเดี๋ยว
อย่านะ
อ้าว
ไอ
เจอจอได้ไหมเดี๋ยว ไม่เป็นไรวะ
ลาก่อน
ไม่ไม่
ไปซะ
ไม่
เดี๋ยว
เจ้ยยัง
เจอจอดิไม่เป็นไรวะ
เข้ามาเลยตัว ทำได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ เข้ามา
พยายามแชร์จออยู่ครึ่ง
แกนะ เข้ามาเลยคนที่ข้าต้องชายไป
อ๋อเล่นอะไรอยู่อะ อ๋อ
อะไรวะเคาน์เตอร์นั่นเหรอ
เจเท่าเหรอหรืออะไร
เออ
ใช่เฟซ
เข้ามาเลยแต่แค่นี้นะผมไม่กลัวเธออยู่แล้ว
เออ
เย้
นึกนึกว่าเล่นกับพวกนี้อยู่
โอ้ย
ไอ้ฝีมือกระจอกกระจอกอย่างเธอเลยสู้อะไรคนอย่างผมไม่ได้หรอกนะ
ยังไม่ไปเล่นกับพวกนั้นนะ
โอ้ย
ตายซะ
เดี๋ยวไม่ไม่เล่นดาสุเรนละ
ไม่จริงไม่จริง
โซลาร์อะ
นางสมสน
แปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพูด
อ้าว
อันนี้
ไปมั่ว คือต้นไม้เลยพูดนี้ สกิลตีทำอะไรได้ก็ไม่รู้ สวัสดีเพื่อน
อ๋ออยู่ที่
เอ้ยไม่ได้มองไม่ได้มอง ไม่เลย
คิดว่าเรื่อง ไอ้มือกระจอกกระจอกอย่างเธอนะ
ทำไมมันไม่ตายวะ
คิดจะทำอะไรผมได้
เกม คือเกมอะไรวะ
ลาก่อน เพราะฉันนะตายอยู่แล้วล่ะ เอ็นโจจัง
โคตรเกย์
ไว้แค่นี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุด
ภาพมันเยอะจังวะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
อืมมีจุนอยู่นะแต่เป็น Early Access
เออส่วนใหญ่
โอ้ย
โหดจัด
Early Access มีแค่ดำมาที่ละ
ตายซะไอ้กระจอก
จุนเล่นเสิร์ฟชินจิไม่อยากเล่นชินจิป่ะ
เอาเหรอ
จบแล้วเกมด้วยนี่ เท่าไหร่วะ
อืม
เกือบไปแล้วเชียว
โอ้ เองแมว
<laughs>
ดำลือ
มันบ้าแล้วมันบ้าแล้ว
คือตอน คือค่อนข้างที่จะแบบตัวร้ายอ่ะ
ของแท้ของแท้
เพลงมันค่อนข้างเพอ
อ๋อ
โอ้ย <laughs> มันเข้าลอนดอนแล้ว
บ้าจัด อ๋อไม่มีชิปล็อกเหรอ
ไอ้เหี้ยกู กูก็นึกว่ามัน มันจะอันติมันแล้วมันจะไม่หาย
อ๋อ
อันตีและหายอะ
ใช่ใช่ skill แรก ulti ใช้ ulti ปุ๊บหายเลย
อ๋อ